รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไอ้คำผาน ไอ้คำผาน ข้อยเห็นผู้สาวเจ้าอยู่กับผู้บ่าวอยู่กลางบ้านพุ้น ไปเบิ่งแม่ ฟ้าวไป
ฮะ อีหลีวะ
เออ ฟ้าวไป
หมิว คือเฮ็ดจั่งซี้นำอ้าย เฮาเป็นแฟนกันแม่นบ่ ไสว่าสิบ่ถิ่มอ้าย
ฮู้บ่เป็นหยังหมิวคือถิ่มอ้าย จนก็จน บ่หล่อก็บ่หล่อ เอ้า
อิหยัง
ส่องหนังหน้าเจ้าของ
ตัวกับเฮามันคนละชั้นกัน
ไสว่าสิบ่ถิ่มอ้าย หมิว หมิว ผู้สาวถิ่ม ผู้สาวถิ่ม โอ้ย
โอ้ย เซากินซะหรอนะ
โอ้ย พ่อ
มันบ่ดี ผู้หญิงผู้เดียวหนึ่งปล่อยเขาไปซะ โอ้ย โอ้ คือพ่อน่ะ บ่อึดดอกผู้หญิงสิมาเอา เนาะ สิบ่ฮู้ได้จั่งใดล่ะ
ไอ้คำผาน ข้อยเห็นผู้สาวเจ้าไปกับผู้บ่าวแล้ว พู้น พู้น พู้น
ฮะ อีหลีบ่
เออ
โอ้ นั่งฮ้องไห้น้ำตาหวาน เจ็บคักเบิดคำสิเว้า นำเข้าไปตีเหล้าขาว แล้วนั่งกอดเงาเจ้าของคือบ้า สมน้ำหน้าเจ้าของ ย้อนเฮ็ดให้สู่อย่าง ก็ย้อนว่าอ้ายฮัก ฮักเจ้าจนเบิดใจ มามื้อนี้เจ้าสิจากไป จับค้อนทุบใจอ้ายแตกสลาย ฮักเจ้าส่ำใด สุดท้ายก็ถืกถิ่ม